กล้องหนึ่งกับกล้องสองที่ พี่ตี้กับพี่รุตนะครับ
อ่ะ ให้เวลาเต็มที่แล้วผมลองจับเวลา อีกสามนาทีคู่นี้ จะครบยี่สิบนาที ผมลองจับเวลาแล้วเห็นไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าห้าคู่คู่ละยี่สิบเท่ากับหนึ่งร้อยนาที
หนึ่งร้อยนาทีก็ชั่วโมง
ถ้าทำใจนะครับน้องท่านผู้ชมนะ
หกสิบ หกสิบสี่สิบชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งกว่าๆครับก็ต้องทำใจกันผมก็
ก็ดู
ก็ช่วยเต็มที่แล้วในฐานะเป็นโฆษก
ดูความมันของเรือครับ อาม่าอาม่านอนหลับไปแล้ว
หลับ หลับไปแล้วมัน ปีที่แล้ว แต่กับปีที่แล้วก็มันนะ
พระ
เนน
เน้นเน้นเน้น
ปีนี้มา
เอาซะมังกรกุมพีไม่มีอนาคตเลยอย่า
มันก็หมดแล้ว
แซวเล่นแซวเล่น
มันก็หมดมุกแล้ว แล้วอารมณ์เนี่ยมันไม่ค่อยมาหรอก
ครับ
อารมณ์ถ้าเรือไม่เต็มที่เนี่ย
มันขาดมันขาดช่วง เออสวัสดีแฟนผู้ชมท่านมีแต่คนเกลียดสิ
สวัสดีครับคงจะพิจารณากันออกนะ ภาพที่ออกไปท่านสามารถ พิจารณาได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น หน้าที่นั้นทำกันอย่างเต็มที่เลยครับ แต่ส่วนหนึ่งวันนี้ เรือนั้นมีน้อยลำครับจะว่าไป มีน้อยลำ แล้วค่อนข้างเที่ยวมันจะค่อนข้างติดหน่อย พอติดหน่อยปุ๊บเนี่ย ฝีพายระยะทางมันไกลมันก็เลยเหนื่อยนะครับแล้ว อ้าว
อ๋อ
ก มาแล้
มาดูครับหลังจากที่รออย่างที่พี่เอกสุเทพบอกว่ารอมาประมาณยี่สิบกว่านาทีครับมาดูเรือที่อยู่ในร่องน้ำที่หนึ่งนาวาเอกกระชัยนาวาเอกชัยนาวาอยู่ในร่องน้ำที่หนึ่งใส่เสื้อชมพูสีพิงค์แพนเตอร์ดูซิว่าหัวโขนเป็นสีชมพูเท่านี้สีชมพูจะพายโชว์โชว์สเต็ปโชว์สเต็ปแบบหลายสเต็ปแบบสุเทพธารนามได้หรือไม่ได้บอกตามสายตาต่างฝ่ายต่างไม่ยอมเมื่อเที่ยวนี้เอกชัยนาวารู้ตัวว่าตกที่นั่งลำบากอยู่ที่สายน้ำที่เสียเปรียบอยู่ในสายน้ำที่เสียเปรียบแต่ว่าเสียเปรียบแบบนี้จะทำให้มีแรงใจฮึดสู้หรือเปล่าเพราะว่าระยะไปไปข่าวเขาว่ามันไหลล่องน้ำที่หนึ่งหรือว่าล่องน้ำแดงเมื่อเทพวิชิตชัยเทพวิชิตชัยก็บอกว่าเที่ยวนี้ถึงแม้จะได้เปรียบจะได้เปรียบแต่ก็จะไว้วางใจไม่ได้จะไว้วางใจเอกชัยนาวาไม่ได้เอกชัยนี่ก็ตาหวานตาหวานจากบ้านสักเลยโค้ชไพลินก็น้อยอีกเช่นเคยว่าแล้วว่าแล้วมองตามสายตาเรือชมพูพิงค์แพนเตอร์เรือใส่เสื้อสีพิงค์แพนเตอร์ทำท่าจะเหลื่อมล้ำนำมาหรือไม่ทำท่าจะเหลื่อมล้ำนำมาหรือไม่เทพวิชิตชัยไล่บี้ไล่บี้ไล่จี้ขึ้นมาแล้
ว
โอ้ซิว่าเจ้าของฉายาสีชมพูสีแห่งความรักพิงค์แพนเตอร์ในนามเอกก็ชัยนาวาพิงเอกลงรถทัวร์เมืองราชสีมาแต่ไม่ใช่นี่มันเอกชัยกวนวันครับเอกชัยกวนวันดูซิว่าเที่ยวนี้จะพายดีด้วยจะพายดีด้วยเรือดีจากอำเภอเมืองจากจังหวัดหนองคายเอกชัยนาวาเอกชัยนาวาเทนวันนี้ใช้ทีมงานจากจังหวัดเลยดูซิว่าจะนั่งคอมนั่งขี่นั่งในนี้เครื่องจะติดสตาร์ทติดง่ายไหมเครื่องจะฟิตสตาร์ทติดง่ายด้วยในเมื่อจะเทพวิชิตชัยเทพวิชิตชัยเรือดีจากบ้านส้มปล่อยตำบลหนองสังนาแกจังหวัดนครพนมก้มหน้าก้มตาพายตามติดได้ตามติดไล่ตามติดที่เมื่อเจอเรือดีไม่ธรรมดาบุญนาบุญนาแต่เอกชัยมีความไหลเลื่อนในตัวดูซิว่าเรือดีจากนาแกนครพนมจะตามทันไม่ทันจะตามทันไม่ทันดูซิว่าคู่นี้ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
ว
ถ้าพายกันอย่างนี้เอาเลยถ้าอย่างนี้มีโอกาสมีโอกาสเพราะทำทางเขาเรียกว่าเรือมันเบียดกันเรือมันเบียดกันก็คือเรือสูสีกันนะเว้ยจ้วงยาวสาวลึกๆเริ่มเคาะออกมาก่อนเอกชัยนะวะเคาะหนีขึ้นมาเคาะหนีขึ้นมาเคาะหนีขึ้นมาจะหนีออกหรือไม่จะหนีออกหรือไม่วิชิตชัยเทพวิชิตชัยเทพวิชิตชัยไล่บี้ไล่ขยี้ไม่มากหมายนักไม่มากหมายนักเริ่มเคาะเบียดขึ้นมาเริ่มเคาะเบียดขึ้นมาเอาแล้วกดไปพายกันไม่ไปแล้วเราไม่เริ่มดูที่ว่าจะหนีออกไม่ออกจะหนีออกไม่ออกเอาไว้เทพนะวะเทพวิชิตชัยเทพวิชิตชัยได้บี้ไล่ขยี้จะตามทันหรือไม่ทันหรือไม่เอกชัยนาวานี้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  แล้วก็ปล่อยเรือไหล เข้าเส้นชัย
กรรมการตัดสินทันทีครับให้เรือชนะอยู่ในร่องน้ำแดงร่องน้ำที่หนึ่งได้แก่ทีมเรือ เอกชัยนาวาเป็นเรือชนะครับเจ้านาย
มาดูตามตารางแล้ว นะครับน่าจะเข้าสู่รอบลึกๆครับในนามของ เอกชัยนาวา